ดีค่ะ วันนี้มารับประทานอาหารมื้อเที่ยงที่นิวไก่ย่างบัวตองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะค่ะนิดนะคะท่าทางอร่อยนะคะพี่แต๋ว
อร่อยมาก
พี่ตาย
นี่อะไรแจ่วเหรอ
น้ำจิ้มอร่อย ไม่สนใจ
พี่จุ๋มไม่ถึงใช่ไหม
ไม่สนใจติ่งแล้วพี่อ๊อฟจะกินแล้ว
ค่ะ จ้า เรามีอะไรกันบ้างคะพี่แตงขาตรงนี้จานนี้อะไรคะ
คอหมูย่าง
คอหมูย่างแล้วนี่ก็ส้มตำนะคะไก่ย่างแล้วนี่ก็อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
ไก่ไม่ได้สั่งมาเยอะนะสั่งแค่ตัวเดียวสองจาน
ค่ะ
จานละครึ่งตัว เพราะเห็นว่ามีหลายอย่างเนี่ยมีปลาช่อนมีอะไรเนี่ย
โอ้ยยังไม่ยำปลาช่อน เอ้ยอะไรวะปลาช่อน
ที่แนะนำเมื่อกี้ใช่ไหม
ปลาช่อน
ที่บอกไม่มีชูรสเอา
กินกับปลาช่อน
โอ้ไก่ชิ้นหนึ่งมันจะใหญ่ไปไหมเนี่ย ไก่ชิ้นหนึ่ง
เรื่องปลาช่อนอะไรนะอันนี้ยอดอะไรหัวหน้าน่ากินจังเลย
ค่ะ อะไรอร่อยกันหมดเลยนะคะ พี่ยาวนะคะ
สั่งอะไรกลับไปอ่ะ
ไก่ย่าง
สั่งได้ไหมอยากได้อ่ะ
<coughs>
คือเอาไปกินผักไม่กินไก่เหรอ
อร่อยกันทุกคนนะคะ
ภูมิแพ้พี่อ๊อฟด้วย พี่อ๊อฟแพ้ไก่ ภูมิต้านทานกำเริบ
น้ำใจอร่อยมากเลย
อร่อยครับ สุดยอดเลยครับ
ค่ะ
เมื่อกี้นี่จะไปไหนก่อนร้านเนี่ยร้านแรก พอเช้ามาก
โดนหรือเปล่า
ไม่โดนค่ะ
วันนี้ซื้อข้าวหลามไปเลย
หนูขอ
ค่ะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยตายละ
ไม่เป็นไร บรรยากาศร้านเขาคนเยอะนะคะ ค่ะ จบข่าวไปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ